เป็นไงบ้างพี่ โอ ประสบการณ์ในต่างประเทศนี่ของพี่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเคยไปชิงแชมป์โลกที่อเมริกาแล้วครั้งหนึ่งใช่ครับ
กลับไปในฐานะแชมป์แม้ว่าจะเป็นแชมป์ WBA เอเชียเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันบ้างไหมพี่
ก็ไม่มันก็ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับก็เหมือนกับเราก็ไปต่อยนอกบ้านเหมือนกันครับใช่ครับไฟต์นี้
ก็คือว่าไปป้องกัน แชมป์เส้นนี้ครั้งแรกที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่างกายเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็ เต็มร้อยแล้วครับร่างกายโอเคแล้วครับ
น้ำหนักมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มี ครับตอนนี้เกินอยู่ประมาณ6 ขีด
โอ้6 ขีดเครื่องบนเครื่องน่าจะกินสบายๆ
ใช่ครับผมครับ
แล้วคู่ชกพี่ครับเราศึกษาเกมการชกยังไงบ้างครับ
ที่แรกต่อยกับคิวบาครับที่แรก
ครับ
คิวบาเป็นมวยซ้ายแต่นี่คืออาการบาดเจ็บทีนี้ได้กลับมาต่อยมวยคนจีนครับวันนี้
ก็คือว่าคนจีนเรากับแสงอาทิตย์นี่ไปป้องกันคู่เลย
ใช่ใช่ครับต่อยคนจีน
ก็คือว่าโปรโมชั่นเดียวกับแสงอาทิตย์เลยที่มาท้าชิงเรา
ใช่ครับผม
พี่ขาวหลักๆเตรียมอะไรไปสู้กับคู่ชกบ้างครับ
ก็จะมีแบบ หมัดอัดลำตัวแล้วก็หมัดแย็บที่เราเคยใช้เป็นประจำนะครับครับก็ไปสู้กับเขาครับ
ก็เป็นครั้งแรกความรู้สึกต่างประเทศก็อย่างที่พี่บอกเลย
ใช่
ว่าเคยมีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
แฟนๆนี่รอดูสองนักชกไทยเยอะมากพี่ฝากอะไรถึงแฟนที่รอเชียร์นะครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับช่วยเชียร์ ถิรชัย แล้วก็ แสงอาทิตย์นะครับที่จะไปป้องกัน ที่ประเทศดูไบนะครับ กับมวยนักชกจีนนะครับฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันที่26นี้ครับผม
ครับผมขอให้รักษาเข็มขัดกลับมาทั้งสองคนครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับ ครับผมครับผม